จ้า มื้อนี้สิมาเอาความวุ่นวายของกองถ่าย ก่อนจะถ่ายหนังออกมาแต่ละเรื่องเนาะค่ะ แต่เฮาจะได้เบิ่งว่ามันวุ่นวายส่ำใด ต้องซ่อยกันทุกคนเลย มื้อนี้จะเป็นเมนูต้มไก่ มันต้องเตรียมอุปกรณ์หลายอย่างเนาะ ทั้งสิหาเตาหาถ่าน ต้องซ่อยกัน ชายเอนแหน่ บ่าวเปาแหน่ แล้วสาวนวลแหน่ แล้วก็แม่ภู แล้วสาวกุหลาบ ซ่อยกันคนละไม้ละมือ เพื่อให้ผลงานให้ออกมาให้พี่น้องได้ชม ได้สนุกสนานกันทุกคน ซ่อยกันในกองถ่ายตลอดเลย บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังก็ซ่าง ซ่อยกันคนละไม้ละมือ จนว่างานออกมาได้ลุล่วงได้ให้พี่น้องได้ ไทเฮาได้เบิ่งเนาะ มันสิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้า กองถ่าย พ่อใหญ่ฮิโนจะ เนี่ย เห็นบ่คะ ไก่ โอ้ย อุปกรณ์ สุดยอดเลย ก็สิซ่อยกันบัดนี้ เอ้า ว่าถ้าได้ซ่อยกันเฮ็ดดังไฟละบาดนี้ หากันมาอุปกรณ์มา เครื่องมาดังไฟ ต้มไก่ ต้มไก่แล้วก็สิเข้าฉาก เข้าฉากแล้วก็สิจั่งสิได้กินบาดเนี่ย จั่งสิได้ อ๋อ จั่งคอยติดตามชมเด้อจ้า ว่ามันสิออกมาเป็นจั่งใด เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ เห็นบ่คะ พุ้น โอ้ย ซ่อยกันดีคัก เอา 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 สู้ สู้ เยี่ยม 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 เอา ซ่อยกันคนละไม้ละมือ เดี๋ยวก็ได้ออกมาอันสำเร็จ ติดตามชมด้วยนะจ๊ะ ว่าเรื่องนี้มันจะออกมาเป็นจั่งใดเนาะ ชายเอน บ่าวเป่า สาวนวลนะคะ เรื่องนี้ แม่ภู
มีดนะ
เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ บ๊ายบาย ค่อยเจอกันใหม่นะคะเนาะ เดี๋ยวมีอันเรื่องใหม่จะค่อยเอามาลงให้เบิ่งว่าการทำงานของทีมงานของเฮาเป็นจั่งใด แต่ละขั้นตอนแต่ละช็อตเนาะ เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ บ๊ายบาย